นะเขาบอกว่าสหรัฐเนี่ยตัดงบพัฒนาวัคซีน mRNA เพราะมันไม่ปลอดภัย ไม่สนับสนุนนี้ต่อไป อันนี้คือไม่ใช่เฉพาะ mRNA สำหรับไวรัสไข้หวัดนก ทุกวัคซีนเลยนะถ้าเป็น mRNA ไม่ช่วยนะฮะเงินในการช่วยเหลืองานการวิจัยวัคซีน mRNA ที่หายไปเนี่ยเขาประเมินว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับอันนี้ประกาศเมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับโครงการที่รับผลกระทบเนี่ยยี่สิบสองโครงการนะครับทางโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์นะครับรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยออกมาพูดเองเป็นคลิปเลยว่าเหตุผลอะไรเขาถึงตัดงบนะครับคือคุณจะไปพัฒนาวัคซีนอะไรต่อจากนี้ได้หมด แต่ถ้าเป็น mRNA ไม่ได้เงินจากกระทรวงสาธารณสุขแน่นอน เขาออกมาเป็นคลิปนะครับ เหตุผลมีด้วยกันสี่ข้อ ข้อแรกเลยบอกว่า mRNA เนี่ยเป็นวัคซีนที่ล้มเหลวนะครับในการป้องกันการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบนนะครับ ระบบทางเดินหายใจเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนบนกับส่วนล่าง ส่วนล่างก็คือปอดนะครับถ้าลงปอดเมื่อไหร่ก็อาการรุนแรง ส่วนบนก็คือตั้งแต่หลอดลมขึ้นไปนะครับก็เช่นอาการไอจามพวกนี้ก็เป็นอาการติดเชื้อ ระบบทางเดินหายใจส่วนบน เขาบอกวัคซีน mRNA เนี่ยมันป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนบนไม่ได้นะครับเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่งข้อนะอีกข้อหนึ่งก็บอกว่าวัคซีน mRNA ล้มเหลวในการรับมือกับไวรัสกลายพันธุ์นะครับก็คือพอไวรัสกลายพันธุ์เนี่ยประสิทธิผลก็ลดลงแบบสิ้นเชิงนะครับ ข้อสามคือวัคซีน mRNA เนี่ยแหละนะเป็นตัวการทำให้ไวรัสกลายพันธุ์มากขึ้น บอกถ้าเกิดปล่อยไว้ธรรมชาติมันไม่กลายพันธุ์เร็วขนาดนี้นะครับวัคซีน mRNA เป็นตัวเร่งให้ไวรัสกลายพันธุ์มากขึ้นนะครับข้อสี่เขาบอกเทคโนโลยีวัคซีนแบบเดิมเนี่ยรับมือกับไวรัสกลายพันธุ์ได้ดีกว่า นี่คือสี่ข้อนะครับที่ใช้ใช้เป็นเหตุผลรองรับในการตัดงบประมาณที่จะใช้ในการพัฒนาวัคซีน mRNA ในสหรัฐอเมริกานั่นเอง ถามว่าข้อมูลเหล่านี้เข้ามาจากไหนนะเขาบอกว่าเอามาจากงานวิจัยนะครับไม่ได้มีอคติแล้วอยู่ดีก็สั่งนะครับเขาอ้างอิงด้วยงานวิจัยนะก็มีการไปตรวจสอบว่างานวิจัยนี้เป็นอย่างไรนะครับอันนี้ที่เขาใช้อ้างอิงนะในการตัดงบการพัฒนาวัคซีน mRNA นะ ไปดูแล้วเนี่ยฮะมันมีจุดเอ๊ะหลายอย่างเลยนะครับงานวิจัยชิ้นนี้นะหนึ่งเลยนะเป็นงานวิจัยที่ยังไม่ผ่านการ peer review นะครับการวิจัยเนี่ยเขามีสองแบบนะก็แบบที่ ผ่านการตรวจสอบแล้วอันนี้น่าเชื่อถือนะสามารถเอาไปอ้างอิง ทางการแพทย์ได้ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือแบบ preprint หรือยังไม่ผ่านการ peer review นะก็คือยังไม่มีผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบว่ากระบวนการวิจัยนะถูกต้องหรือเปล่านะซึ่งงานวิจัยเหล่านี้ เป็นต้นทางของการปล่อยข่าวปลอม ด้านสุขภาพบ่อยมากนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะแต่ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขสหรัฐเอามาอ้างอิงนะครับ หนึ่งเลยยังไม่ผ่านการ peer review สองนะครับไปดูชื่อนักวิชาการที่ร่วมในทีมวิจัย ก็ปรากฏว่าเป็นหมอที่มีประวัติเผยแพร่ข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั้งนั้นนะฮะ ปีเตอร์แมคคาลาเคลลี่เวกโตรี่ถ้าใครติดตามแวดวงข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนจะได้ยินชื่อแพทย์สองคนนี้บ่อยมากๆ ก็คือทีมงานเดียวกันเนี่ยนะฮะที่มาทำงานวิจัยอันนี้นะครับ ซึ่งเนื้อหาที่เข้าไปดูแล้วเนี่ยมันเน้นโจมตีนะครับไปที่ส่วนประกอบของวัคซีนนะครับว่ามันมีส่วนประกอบที่อาจเป็นอันตรายนะแต่จริงๆแล้วนะมันอยู่ที่ปริมาณนะถ้าเกิดมันน้อยกว่าปริมาณที่พบในร่างกายเราเองนะมันก็ไม่น่ามีปัญหานะครับอีกอันนึงก็คือไปเน้นที่อาการข้างเคียงนะอย่างเช่นเรื่องของปัญหาเรื่องหัวใจจากวัคซีน mRNA ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาการมันไม่รุนแรงแล้วก็ตอนนี้มันไปพบในวัคซีนชนิดอื่นอย่างเช่น protein base ก็เจอเหมือนกันนะดังนั้นจะเอาอาการนี้มาโยนบาปให้กับวัคซีน mRNA อย่างเดียวไม่ได้นะครับเขาใช้งานวิจัยตัวนี้ซึ่งยังไม่ผ่านการตรวจสอบความถูกต้องเป็นเหตุผลในการตัดงบประมาณการพัฒนาวัคซีน mRNA ในสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับพอมาพูดแบบนี้นะสี่ข้อที่บอก ทางวงการแพทย์เขามองอย่างไรบ้างนะครับก็ไปดูทีละข้อเลยข้อแรกเขาบอกว่าวัคซีน mRNA เนี่ยล้มเหลวนะในการป้องกันการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบนผมพูดอย่างนี้หมอว่าไงคนแรก ดรเจคสกอตนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคติดเชื้อ รองศาสตราจารย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับ บอกหน้าที่ที่แท้จริงของวัคซีนนะไม่ใช่ยับยั้งการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบนนะครับ การป้องกันการติดเชื้อระบบหายใจส่วนบนเนี่ยไม่เคยถูกใช้เป็นมาตรฐานในการวัดประสิทธิผลของวัคซีนนะครับมันต้องป้องกันการติดเชื้อระบบทางหายใจส่วนล่างคือปอดนั่นเองฉีดแล้วปอดไม่อักเสบนะครับคือถ้าปอดอักเสบเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะอันนี้อันตรายนะครับคือเหตุผลหลักของการฉีดวัคซีนคือป้องกันป่วยหนักการตายนะครับดังนั้นการอ้างว่าวัคซีน mRNA ป้องกันการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบนไม่ได้เนี่ยนะมาตัดงบเนี่ยบอกไม่สะท้อนความเป็นจริงนะครับทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดด้วยแล้วเขาก็ ไปโพสต์ต่อท้ายจากคลิปนี้ด้วยนะฮะอ่าเรียกว่าไปเปิดหน้าเลยนะเปิดหน้าชนเลยนะครับ ไม่มีวัคซีนไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ อาร์ เอส วี หรือโควิดนะที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบนนะเขาไม่ได้คาดหวังประสิทธิผลตรงนี้อยู่แล้วนะ เรียกว่าไปถึงถิ่นเลยแล้วก็เนี่ยโหมีคนเข้ามาแสดงความเห็นกัน แปดร้อยกว่าความเห็นนะส่วนใหญ่ก็เป็น anti-vaxxer นะครับที่มาโจมตีก็ถือว่าคุณหมอนี่เขาก็กล้านะ มาถึงที่เลยแล้วก็โดนทัวร์ลงชัดเจนนะครับแต่แต่ว่าเนี่ยเพื่อความถูกต้องนะคุณหมอก็เลยเรียกว่ายอมนะยอมยอมชนเลย อีกคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับทางรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขสหรัฐก็คือเจฟคอลเลอร์นะครับเป็นศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยา อาร์ เอ็น เอ มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับ เขาย้ำว่าวัคซีนไม่มีหน้าที่ป้องกันการติดเชื้อนะครับแต่ป้องกันการป่วยหนักและการเสียชีวิตถือเป็นหน้าที่หลักที่ใช้วัดศักยภาพของวัคซีนแต่ละชนิดนั่นเองนะครับไม่มีใครเข้ามาวัดนะว่าฉีดแล้วจะไอจะจามหรือเปล่าอันนี้เขาวัดแค่ว่าคุณจะรักษาตัวในโรงพยาบาลน้อยลงไหมอัตราการตายน้อยลงหรือเปล่านี่คือเหตุผลที่เราถึงต้องยอมไปฉีดวัคซีนนะครับ ต่อมาประเด็นที่สองนะ บอกวัคซีน mRNA เนี่ยรับมือการไวรัสกลายพันธุ์ได้ไม่ดีนะมาจากคลิปเลยนะครับ วงไว้อันล่างบอก แค่ไวรัสกลายพันธุ์แค่ตำแหน่งเดียววัคซีนโควิด สิบเก้า ก็หมดความหมายนะวัคซีน mRNA เนี่ยก็ ประสิทธิผลเนี่ยหายไปเลยนะครับจริงหรือเปล่าเขาพูดแบบนี้นะครับอ่าคนที่มาเถียงคนแรกดรปีเตอร์โฮเตสผู้อำนวยการร่วมของศูนย์วิจัยวัคซีนโรงพยาบาล Texas Children's Hospital แล้วก็เป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Baylor College of Medicine คนนี้เขาบอกว่าคำชี้แจงของโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีจูเนียร์เนี่ยผิดหลักการทางการแพทย์อย่างชัดเจนนะครับ เพราะการกลายพันธุ์ของไวรัสแค่ตำแหน่งเดียวเนี่ยไม่ทำให้ประสิทธิผลของวัคซีนลดลงแต่อย่างใดนะครับ ประสิทธิผลของวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด mRNA เนี่ยจะลดลงอย่างมากหากไวรัสมีการกลายพันธุ์หลายตำแหน่งนะมันต้องหลายตำแหน่งโดยเฉพาะตำแหน่งที่จะเข้าสู่เซลล์อะถ้าจุดเดียวมันไม่ทำให้ประสิทธิผลของวัคซีนลดลงแน่นอน แต่ถึงจะมีการกลายพันธุ์แล้วประสิทธิผลลดลงแต่หน้าที่หลักของวัคซีนก็ยังไม่หมดไปอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะการป้องกันการป่วยหนักนั่นเองนะครับ นอกจากนี้จุดเด่นของวัคซีน mRNA ก็คือการดัดแปลงอัปเดตเพื่อรับมือกับไวรัสกลายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับนอกจากจะปรับเปลี่ยนได้เร็วแล้วเนี่ยความปลอดภัยก็ดีขึ้นอย่างอาการข้างเคียงอย่างที่บอกไปที่เกี่ยวกับโรคหัวใจเนี่ย ไปตรวจสอบนะครับช่วงสามปีที่ผ่านมานะอาการข้างเคียงเกี่ยวกับโรคหัวใจจากวัคซีน mRNA แทบไม่เจอแล้วนะคือเขามีการอัปเดตทุกปีนะครับก็จะออกมาเนี่ยเขาก็ทำให้มันมีประสิทธิผลดีขึ้นนะต่อสู้กับสายพันธุ์ใหม่ๆดีขึ้นและอาการข้างเคียงก็ลดลงนี่ข้อดีของเทคโนโลยี mRNA นั่นเอง ตัวที่สามก็บอกว่าวัคซีน mRNA เนี่ย นอกจากไม่ช่วยรับมือไวรัสกลายพันธุ์แล้วยังเป็นสาเหตุทำให้ไวรัสมันกลายพันธุ์ด้วยนะครับ เนี่ยก็บอกว่ายิ่งทำให้การรับมือกับการแพร่ระบาดมันยาวนานขึ้นนะเพราะว่าวัคซีนเนี่ยมันไปกระตุ้นให้ไวรัสมันกลายพันธุ์มากขึ้นคนที่มาเถียงประเด็นนี้โดยเฉพาะก็คือดอกเตอร์พอลฟิตนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์วัคซีนศึกษาโรงพยาบาล Children's Hospital of Philadelphia เขาบอกว่าการกลายพันธุ์ของไวรัสโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า เนี่ยที่เราจะได้ยินชื่อนะครับอัลฟาเบต้าแกมมาเดลต้าเนี่ย เราได้ยินตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะมันช่วงเดียวกับตอนที่วัคซีนโควิด สิบเก้า เอามาใช้พอดีคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ เนี่ยมันกลายพันธุ์เพราะมีวัคซีนหรือเปล่าจริงๆแล้วไปดูต้นทางเขากลายพันธุ์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็คือกลายพันธุ์มาก่อนที่จะมีวัคซีนนะฮะซึ่งเขาบอกเลยบอกว่าไวรัสเนี่ย มันสามารถกลายพันธุ์ได้ตามธรรมชาติโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาวัคซีนนะครับเขามีความสามารถมากกว่านั้นนะฮะ แล้วเห็นง่ายๆเลยตัวอย่างก็คือ ไวรัสไข้หวัดใหญ่นะครับ มันกลายพันธุ์ทุกปีนะฮะและวัคซีนที่ใช้เนี่ย มันเป็นเชื้อตายกับเชื้อเป็นส่วนใหญ่ไม่มีวัคซีน mRNA นะเนี่ยเราจะอธิบายเหตุผลนี้อย่างไรนะไข้หวัดใหญ่มันกลายพันธุ์ตลอด นะทั้งที่ใช้วัคซีนแบบเก่านะแบบเดิมเนี่ยแหละนะดังนั้นไม่ได้เกี่ยวเลยกับวัคซีน mRNA กับการกลายพันธุ์ของไวรัสนะครับ ข้อสี่นะเนี่ยเขาก็ไปชูนะครับเทคโนโลยีที่เขาสนับสนุนก็คือถ้าใช้วัคซีนแบบดั้งเดิมนะจะรับมือกับไวรัสกลายพันธุ์ได้ดีกว่าเนี่ยก็คือโครงการที่เขาเปิดนะเป็นการพัฒนาของนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขนั่นเอง การพัฒนาวัคซีนแบบ universal วัคซีนคือจัดการได้ทุกสายพันธุ์วิธีการใช้ใช้เทคโนโลยีเก่าแทนที่จะใช้ส่วนหนึ่งของไวรัสเขาใช้ไวรัสเต็มตัวแบบเดิมนะแบบเชื้อตายมาทำวัคซีนนั่นเองนะครับ ซึ่งพอประกาศแบบนี้ ไปตัดงบเทคโนโลยีใหม่แต่ไปสนับสนุนเทคโนโลยีเก่า วงการแพทย์เขาตั้งข้อสงสัยว่ามันเอาอะไรมารองรับเหตุผลนี้นะครับ คนแรกก็คือไมเคิลออสเตอร์โฮลนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคติดเชื้อมหาวิทยาลัยมินนิโซตานะครับเขาบอกว่า เทคโนโลยีวัคซีนแบบดั้งเดิมเนี่ย อาจไม่มีประสิทธิผลหรือมีความปลอดภัยเท่าเทคโนโลยีวัคซีนใหม่เสมอไปนะครับ เขาบอกว่าเหล่านักวิทยาศาสตร์ทั้งเขาและเพื่อนร่วมวงการเนี่ยต่างอุทิศเวลาทั้งชีวิตในการผลิตวัคซีนเพื่อรับมือไวรัสไข้หวัดใหญ่นะครับ ต่างรู้ดีว่าการผลิตวัคซีนรูปแบบเก่าเนี่ยที่เราใช้กันอยู่เนี่ยเชื้อเป็นเชื้อตายเนี่ย เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างมากนะครับ เพราะการใช้วัคซีนแบบเทคโนโลยีเดิมๆเนี่ย ได้รับการประเมินผลมานานหลายปีแล้วว่ารับมือการแพร่ระบาดไม่ดีเท่าวัคซีนแบบใหม่นะครับนี่คือตัวอย่างประสิทธิผลของวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ใช้เทคโนโลยีเชื้อเป็นเชื้อตายนะฮะ ประสิทธิผลเนี่ยสูงสุดแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางปีเนี่ยลดลงมาถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มันคือข้อจำกัดของการใช้เทคโนโลยีแบบเดิมนะครับคือเราต้องไปเพาะเซลล์ในไข่บางทีมันกลายพันธุ์ในนั้นแล้ว ออกมาเนี่ยไปใช้มันต่างกับสายพันธุ์ที่แพร่ระบาดนะมันก็มีปัญหานั่นเองนะครับนี่คือข้อจำกัดของการใช้ วัคซีนเทคโนโลยีเก่านั่นเอง อีกคนหนึ่งดอกเตอร์ปีเตอร์โฮสเตสจากโรงพยาบาล Texas Children's Hospital ก็เปรียบเทียบนะครับ ในช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ย มีประเทศหนึ่งเขาพัฒนาวัคซีนแบบเดิมเชื้อเป็นเชื้อตายนะครับ ยังจำกันได้ไหมครับขวดนี้ฮะ ซีโนแวคนะครับของจีนนะฮะที่เราฉีดกันครั้งแรกนะฮะถือว่าตอนนั้นยังไม่มี mRNA ใช้แล้วก็ใช้อันนี้ไปก่อนก็ถือว่าช่วยป้องกันได้ดีระดับหนึ่งเหมือนกันนะในช่วงแรกนะครับทางจีนเขาก็ใช้วิธีนี้แหละนะใช้วัคซีนเชื้อตายนะครับ ก็คือไม่ใช่เรื่องใหม่นะจีนเขาก็ทำนะ ซึ่งประสิทธิผลของการใช้วัคซีนเชื้อตายเนี่ยของทางการจีนก็พิสูจน์แล้วนะ ในระยะยาวเนี่ย ผลในการป้องกันเนี่ยระดับปานกลางเท่านั้นนะครับมันไม่ได้ดีนะครับพอมีการกลายพันธุ์เนี่ยประสิทธิผลก็เรียกว่าหายไปเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดการแพร่ระบาด ไวรัสครั้งใหญ่ในอนาคตเนี่ย การพึ่งพาเทคโนโลยีเก่าอาจจะเป็นปัญหาการขาดแคลนวัคซีนก็เป็นได้นะเพราะวิธีการผลิตของเขาเนี่ย มันใช้เวลาครับมันต้องเอาไวรัสเนี่ยไปเพาะในเซลล์หรือในไข่ไก่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วถ้าเกิดมีโรคระบาดพร้อมกันทั่วโลกจะไปต้องใช้เนี่ยโหมันจะทันที่ไหนฮะต้องมาเพาะเลี้ยงในไข่ทีละใบนะฮะ ถ้าเกิดจะเป็นต้องใช้เนี่ยมันไม่พอนะเวลาจำกัดเนี่ยผลิตวัคซีนไม่ทันแน่นอนถ้าใช้เทคโนโลยีแบบเดิมอยู่นะครับ พอพูดถึงเรื่องนี้นะว่าวัคซีน mRNA เนี่ยจะถูกจำกัดการพัฒนา ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคนนี้ครับดรูไวส์แมนนะครับ คนนี้เป็นผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรม อาร์ เอ็น เอ ของมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย เป็นผู้คว้ารางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ร่วมกับคาทาลีนคาริโกในปี สองพันยี่สิบสาม สองปีที่แล้วจากการพัฒนาเทคโนโลยี mRNA ในปี สองพันห้า นั่นเองก็เป็นที่มาของการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด mRNA นั่นเองนะครับ เขาก็บอกเลยนะว่าการตัดงบสนับสนุนวัคซีน mRNA เนี่ย ถือเป็นการบ่อนทำลายวงการวิทยาศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานะ และผลเสียเนี่ยจะต่อเนื่องไปอีกหลายทศวรรษเลยนะครับ เขาย้ำว่าเทคโนโลยี mRNA เนี่ยมีศักยภาพในการพัฒนาวงการแพทย์อย่างสูง และเงินสนับสนุนของรัฐบาลเนี่ยถือเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญให้นักวิทยาศาสตร์เริ่มต้นโครงการวิจัยนั่นเองนะครับ การบ่อนทำลายเทคโนโลยี mRNA เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเทคโนโลยีที่กำเนิดในสหรัฐนะ สหรัฐให้กำเนิดเทคโนโลยีนี้ มันจะทำให้วงการวิทยาศาสตร์ต้องสูญเสียบุคลากรหนุ่มสาว ที่อาจเลือกไปทำงานในต่างประเทศนั่นเองคือสหรัฐไม่ให้ทุนใช่ไหมเขาก็ไปขอทุนประเทศอื่นนะที่เห็นความสำคัญของเทคโนโลยีนี้นะส่งผลให้ชาติอื่นๆในโลกเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเทคโนโลยี mRNA แทนที่สหรัฐหรือเปล่านะนี่เขามองอนาคตเลยนะ สหรัฐไม่สนับสนุนเทคโนโลยีนี้นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่เขาก็ไปของงบที่อื่นทำได้นะไม่จำเป็นต้องงอนะกลายเป็นว่าตอนนี้ สหรัฐเป็นผู้นำเป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยีนี้จะสูญเสียฐานะตรงนี้ให้กับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะจีนหรือเปล่านะอ่าอย่างเช่นเรื่องของ เอ ไอ อย่างเงี้ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเท่ากันเลยนะแต่สหรัฐเลือกที่จะไม่มองข้อเสียนะครับ เรียกว่าพัฒนาอย่างเต็มที่เพราะกลัวจีนจะมานำนะแต่เรื่องของ mRNA เนี่ยข้อเสียแทบไม่มีนะแต่ว่ามีอคตินั่นเองนะกลายเป็นว่าตอนนี้ จะเสียการเป็นผู้นำในอนาคตหรือเปล่านะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยี mRNA มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าทางโรเบิร์ต เอฟ เคนเนดี จูเนียร์เนี่ย เขาเป็นคนที่มีแนวคิดอคติกับวัคซีนมาตั้งแต่แรกแล้วคำถามคือแล้วเขามาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขสหรัฐได้ยังไงนะครับ ไอ้ที่มันย้อนไปตั้งแต่ตอนที่มีการเลือกตั้งเนี่ยจริงๆเขาก็เป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐเหมือนกันตอนแรกเขาเป็นคนของเดโมแครตนะครับเพราะว่านามสกุลเขาเคนเนดีนั่นเอง ตอนหลังก็ออกมาชิงแบบอิสระแล้วตอนนั้นเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์กับทางตัวแทนของเดโมแครตนะฮะ ก็เรียกว่าสูสีกันมากทางโดนัลด์ทรัมป์ก็กลัวว่าจะแพ้นะก็เลยเห็นว่าเอาฐานเสียงของทางโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีมาแล้วกันนะจับมือกันจะได้เอาฐานเสียงเนี่ยมาทำให้เป็นแต้มต่อนะครับซึ่งจริงแล้วแค่จับมือกับอีลอนมัสก์ก็พอแล้วแต่เขาอาจจะกลัวนะก็เลยให้ทางโรเบิร์ตเอฟเคนเนดีลงจากการชิงตำแหน่งแล้วมาสนับสนุนเขาแทนจะได้ฐานเสียงมานะก็สุดท้ายก็ชนะจริง แล้วก็มีการตกลงกันไว้นะครับตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าถ้าเกิดโดนัลด์ทรัมป์ชนะเลือกตั้งนะครับก็ขอตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขให้กับเขาละกันทรัมป์ก็ให้ตามนั้นนะครับที่ลั่นวาจาไว้นะ ก็เลยเรียกว่าได้คนนี้มานะเป็น anti-vaxxer มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐแล้วเขาก็ทำตามที่ตัวเองลั่นวาจาไว้ตั้งแต่ก่อนจะเป็นรัฐมนตรีก็คืออะไรที่เป็นเทคโนโลยีที่เขาไม่ชอบเขาก็ต่อต้านหมดนะอย่างเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็มีการถอนนะครับวัคซีนโควิด สิบเก้า จากรายชื่อบัญชีวัคซีนแนะนำสำหรับเด็กและสตรีมีครรภ์ที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ หมายความว่าถ้าเด็กสุขภาพแข็งแรง สตรีมีครรภ์ถ้าอยากฉีดวัคซีนก็ต้องฉีดเองนะครับ ประกันไม่จ่ายให้นะครับอันเนี้ยหลายคนก็กังวลนะครับเรื่องของเด็กเนี่ยยังพอเข้าใจนะแต่ถ้าเป็นสตรีมีครรภ์อย่างที่เรารู้ อยู่ในกลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับกลุ่มเสี่ยงที่ต้องฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคราวนี้ถ้าจะฉีดก็ต้องจ่ายเงินเองนะครับอาจจะทำให้การเข้าถึงวัคซีนของสตรีมีครรภ์ถูกขัดขวางหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่ากังวลเหมือนกัน ต่อมาเดือนมิถุนายนเขาก็จัดการปลดสมาชิกของคณะกรรมการที่ให้คำแนะนำด้านวัคซีนของรัฐบาลเนี่ย สิบเจ็ด คนทั้งหมด ถูกปลดหมดเลยนะครับ ปลดทั้งชุดเลยนะฮะ แล้วแทนที่ด้วยบุคลากรที่มีประวัติวิจารณ์ประสิทธิผลและความปลอดภัยของวัคซีนคือเอาผู้เชี่ยวชาญที่มีแนวคิดแบบเดียวกัน มา ดำรงตำแหน่งในกระทรวง <laughs> คือเอาเฉพาะความจริงที่ตัวเองอยากฟังนะความจริงที่ตัวเองไม่อยากฟังไม่เอาขอข้อมูลที่สนับสนุนนโยบายของตัวเองเป็นหลักนั่นเองนะมันเป็นอย่างนี้นะครับ ถามว่าแล้วตกลงแล้วล่ะ เราผ่านมา สามสี่ ปีแล้ววัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ย เขาอันตรายหรือเขาปลอดภัยอย่างไงมันมีข้อมูลการสำรวจนะครับ อย่างขององค์การอนามัยโลกนะครับข้อมูลปี สองพันยี่สิบสี่ เขาบอกวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด mRNA เนี่ยลดการเสียชีวิตในทวีปยุโรปได้ถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วยชีวิตผู้คนไปได้ถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านครั้งนะครับตั้งแต่มีการใช้เมื่อธันวา สองพันยี่สิบ นะ มีคนรอดชีวิตจากวัคซีนตัวนี้ในยุโรป หนึ่งจุดสี่ ล้านครั้ง งานวิจัยของคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยเยลพบว่าในช่วง สอง ปีแรกของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด mRNA วัคซีนป้องกันการเสียชีวิตของชาวอเมริกันได้ สาม ล้านครั้งนะ ป้องกันการรักษาตัวในโรงพยาบาลได้ สิบแปด ล้านครั้ง อันนี้คือในช่วง สอง ปีแรกนะฮะคนอเมริการอดตายจากวัคซีนตัวนี้ สามล้านสองแสนกว่าครั้งนะครับ แล้วถ้ากลับโลกเราเป็นอย่างไรนะ อันนี้งานวิจัยปี สองพันยี่สิบสอง ของ Lancet Infectious Disease นะเพราะว่า ช่วงปีแรกของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ชนิด mRNA วัคซีนป้องกันการเสียชีวิตของประชากรโลกได้ ยี่สิบ ล้านครั้งใน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประเทศนะครับ ยี่สิบ ล้านครั้งนะที่รอดชีวิตจากการได้ฉีดวัคซีนตัวนี้นะครับ ประเทศไหนบ้างนะครับ อันนี้คือชาร์ตนะครับ สียิ่งเข้มคือได้ประโยชน์จากวัคซีนนะก็คือมีการรอดชีวิตจากโควิดด้วยการฉีดวัคซีนเยอะที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ อินเดียครับ รอดตายเพราะวัคซีนตัวนี้ช่วยไว้ สี่จุดสอง ล้านครั้งนะเราจำกันได้เลยตอนนั้นโอ้โหอินเดียเนี่ย หลุมศพแทบไม่พอฝังนะคนติดเชื้อกันเยอะมาก พอวัคซีนตัวนี้มา ก็เรียกว่าคนรอดตายเป็น สี่จุดสอง ล้านครั้ง รองลงมาคือสหรัฐอเมริกา หนึ่งจุดเก้า ล้านครั้งนะในปีแรก อันดับสามคือบราซิล หนึ่ง ล้านครั้ง อันดับสี่ฝรั่งเศส หกแสนครั้ง อันดับห้า ยู เค ห้าแสนครั้ง ของไทยเราก็เข้มนะ อ่าก็เรียกว่าใช้วัคซีนกันอย่างทั่วหน้าจริงๆนะครับ นี่คือ ความปลอดภัยที่เขาตรวจสอบกันมา หน่วยงานที่น่าเชื่อถือองค์การอนามัยโลกนะครับ มหาวิทยาลัยชื่อดังเขาตรวจสอบมาแล้วว่ามันช่วยป้องกันการเสียชีวิตจากโรคระบาดได้จริงนะครับ มาถึงความเห็นคนนี้ทิ้งท้ายเจฟคอลเลอร์นะผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยา อาร์ เอ็น เอ มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับบอกว่าความสำเร็จของวัคซีน mRNA เนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นมาจากไหนหลายคนอาจจะลืมไปแล้ว มาจากโครงการนี้นะครับ Operation Warp Speed ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ริเริ่มให้มีการกระตุ้นการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างรวดเร็วในปี สองพันยี่สิบ นะคือทรัมป์เนี่ยบอกมันต้องมีวัคซีนแล้วล่ะนะไปผลิตมาให้ได้นะครับภายในสิ้นปีนะคล้ายๆเคนเนดีบอกว่าสิ้นทศวรรษต้องมีการส่งมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์นี้ก็บอกสิ้นปีต้องมีวัคซีนและทำได้จริงนะช่วยชีวิตคนได้นับล้าน จึงเป็นเรื่องน่าสงสัยอย่างยิ่งว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยอมให้โรเบิร์ตเอฟเคนเนดีจูเนียร์ มาทำลายมรดกความสำเร็จทางการแพทย์ของเขา ได้อย่างไรนะ รวมถึงทำลายโอกาสการเป็นผู้นำด้านการวิจัยและพัฒนายาของสหรัฐเช่นนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แพทย์ตอนนี้ตั้งคำถามนะผู้นำของรัฐบาลเป็นคนริเริ่มโครงการนี้เองนะแต่กลายเป็นว่าปล่อยให้รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขทำลายสิ่งนี้ซะนะ ลืมเรื่องนี้ไปหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางวงการแพทย์เขาตั้งคำถามนะไปตัดงบการพัฒนาเทคโนโลยี ซึ่งเป็นสิ่งที่วงการแพทย์เนี่ยพัฒนามาหกสิบปีกว่าได้ใช้นะ พอใช้แล้วกลายเป็นว่าตัดงบไม่พัฒนาต่ออันนี้ ก็เลยตั้งคำถามว่าอนาคต มันจะเป็นอย่างไรทั้งต่อตัวสหรัฐเองนะว่าจะสูญเสียการเป็นผู้นำหรือเปล่าหรือต่อโลกที่เราจะไม่มีเครื่องมือในการรับมือกับโรคระบาดในอนาคตอย่างเพียงพอหรือเปล่านั่นเองนะครับ
ค่อนข้างเห็นด้วยกับคนที่เป็น ผู้ได้รับรางวัลโนเบลนะฮะที่บอกว่า แนวโน้มน่าจะสูงที่ เอ่อถ้าเกิดว่า ผู้วิจัยเขาก็ไปขอรับทุนจากที่อื่น นะครับซึ่งก็เข้าใจว่า ถ้าเกิดเขาวิจัยสำเร็จเนี่ย เอ่อจากเดิมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผู้สนับสนุนอาจจะได้ราคาหนึ่ง แต่พอวิจัยสำเร็จแล้วจะซื้ออีกทีนึงเนี่ยก็คงไม่ได้ราคานั้นแล้ว นะครับ แล้วก็อาจจะไปส่งผลกระทบว่า แทนที่ เอ่ออย่างประเทศสหรัฐนะแทนที่สหรัฐจะได้ซื้อในราคาถูกราคาทุนเพราะว่าสนับสนุนเงินเขาตั้งแต่แรก ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้สิทธิ์นั้น ซึ่งมันก็แปลกๆดีเหมือนกันนะฮะนึกภาพนะมีประเทศอื่นนะฮะมาลงทุนแบบสมมติจีนลงทุน ให้โมเดอร์นาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็โมเดอร์นาย้ายฐานการผลิต
อืม
ไปอยู่จีน
อืม
โอ้โหนี่ก็มันก็จะเป็นเรื่องที่แปลกๆแล้วก็เราอาจจะไม่ค่อยเห็นนะฮะว่า จะจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม สหรัฐจะเปลี่ยนฐานะจากคนขายเป็นคนซื้อแทนนะ
เผอิญขึ้นภาษีไว้แล้วด้วยนะฮะ <chuckles>
อ่าอันนี้
หรือว่าจริงๆถ้าต้อง พัฒนาวัคซีนระบบเดิมเนี่ยต้องทำในไข่อีกไข่ก็แพงอยู่อีก
<laughs> ขาดแคลนอีกนะโอ้มันอะไรนะฮะอ่ามันผีซ้ำด้ำพลอยนะ
โอ้